สวัสดีค่ะ
กันนะครับ FC
ใช่ใช่เรามา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ
นะครับผมทีมงานมีเรื่องราวข่าวดีอะไรไม่รู้นะผมก็
บ้าเห็ดชาแนล
ต้องหันทางไหนไปทางไหน
ไปดูก่อน
เดี๋ยวผมไปช่วยนะ
ไปเอาของก่อน
คือเปลี่ยนชื่อแม่ใหม่นะ ห้ามเรียกคำเพื่อนะ
สายอะไรอ่ะ
พอเริ่มมาแล้วพอเริ่มมาแล้วแม่เล็ดมานั่งที่เกินตาโชค
ไอ้ละมั้งนะ
ทำไมไม่พูดแต่แรกล่ะ
นะพี่มาก
ชาร์จแบตไปในตัว
จะเปลี่ยนชื่อแต่แรก
แม่ฟ้าใส
ระวังนะน่ะ
แต่นั่นแหละ
พี่ สาย
เนาะ
เขาบอกว่าแม่ฟ้าใสจะรอ
ไฟโอ้เจ้าลากบอก
ได้
โอ้ย
บอ
พี่น้องเอ้
คอยเมล็ด
เจ้าเดิน
ยยาง
เมล็ดอยู่
น่ะนะ
คอยก็เป็นห่วงเล่าคือกันและที่ไหนได้
ลากสายไฟยางหลอก
เป็นห่วงเราทำไมแล้วเพื่อนก็จะสะดุด
เล่าประหลาดเลย
เราแก่แล้ว
แม่ฟ้าใสนะครับวันนี้แม่ฟ้าแต่งตัว
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้เสื้อที่ FC ให้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ทำไมไม่ใส่ล่ะ
ของคุณแม่ เอ้ามันไม่มีตัวใส่
FC
ยังมีเสื้อสองตัวที่ใส่ได้ยังไม่ใส่ได้เสื้อ
ใส่ให้ดูพรุ่งนี้ใส่ดูเลย
ได้เสื้อสองตัว
เอามุมไหนดีครับ
อย่าให้โมโหกว่านี้
มุมนี้เอามุมบ้านเนี่ยผมว่า
โอเค
อะไรนี่
หันมาทางนี้บอก
โอ้หายผมเลยหายใจนี่หายใจ
โอ้พี่น้องเอ้ยสายไฟนี่ไหม
อาหารหมา
ไม่ใช่เอ้ยหาย
คุณแม่เรียนเชิญคุณแม่
เยอะเลย
เอ้ยสายไฟเจ้า
แม่มารับเลยนะ
อย่า นี่เขาเรียกว่าจุดตื่น
ครับผม
ให้คุณแม่จับเลย
บ่ละคอยย่านคอยเนี่ยแล้วเจ้าลาก
นี่ที่
อ่านะครับผม
ทำการมอบให้คุณแม่เนาะ
คอยล่มละ
อ่าน้องหมาเนาะให้น้องหมาเนาะ
ครับผม
ที่ผมด่าทุกวันไม่ใช่
โอ้
ระวังก็ได้ครับคุณแม่เผื่อหนัก
ด่ารักครับด่าเพราะรักนะ ด่า
ด่าหมาเพราะรัก
ด่าใคร
ด่าหมาเพราะรักหมานะครับผม
เฮ้ยหมาเหมือนเอาแล้ว
ก็
หมาก็ดีใจ
มี
อันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งข่าว
ยี่ห้ออะไร
FC ก่อน
ครับผม
ว่า
อ่าสืบเนื่องจากมีทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อ่า
อืม
นะครับ อยากมีความประสงค์ที่จะซื้ออาหารนะครับ ให้กับน้องหมาเนาะที่บ้านของคุณแม่
อืม ครับ
ไปรอแล้วนะ
สมเกียรติไม่มีขัดคอนะนั่นก็คืออ่าคุณแม่สมพิษเนาะ
ใจไหมลูก
อืม
นะครับ
เข้าคิว
จัดอาหารมาให้หนึ่งกระสอบนะสิบกิโลพร้อมกับถาดใส่แต่ว่าถาดใส่นี้ยังไม่พอเดี๋ยว
อย่าเดิน
รองนายกอะ
พรุ่งนี้ซื้อมาให้เพิ่มอีกสามนะครับเนาะเพื่อที่จะให้น้องๆเนาะ
อ๋อ อ่า
เรียกแล้วแม่
ครับ
กินกันแบบอิ่มหนำสำราญไปเลย
จบงานนี้ต้องอ้วนเนาะต้องอ้วนให้ได้ทุกตัวต้องอ้วน
เพราะว่าดูทรงแล้วแต่ละตัวเนี่ย น่าสงสารอยู่
อืม ครับผม
อ่ะลุยกันเลยดีกว่า
ตัวนั้นผูกไว้แล้ว
เพราะว่าตัวที่กัดเพื่อนเก่งๆอ่ะเราผูกไว้ก่อน
เอาเลยค่ะ เอาอะไรตัดทีนี้
อ๋อ
ผูกไว้แล้วก็เดี๋ยวเราเอาใส่ถาดไป
เอาเลยไหมลุยเลยไหม
ตัดเลยค่ะ
ให้กิน
ตัดเลย เพราะว่าผูกไว้แล้วตัวอ้วน
เราสัญญาไหมว่าจบงานนี้มาทุกตัวต้องอ้วน
อืมอ้วน
สัญญาเนาะ
อ้วนเหมือนเรานี่แหละ
โหเราเรามัน
อย่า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 มันเดี๋ยวเดี๋ยว
คุยคนเดียว
สลับ
อืมเขาเรียกหมาอ้วน
เอกกี้อย่ากินนะไม่อยาก
ไม่ผม
อย่าอย่านะแย่งนะ
อาหารหมาตา
ได้ได้ได้รสเนื้อรสเนื้อ
ป้าไม่ต้องให้เหม็นนะโตอ่ะไม่ได้นะ
คือนะผมเดี๋ยว จบงานนี้คือเราว่าน้องหมาต้องมีเนื้อมีหนังขึ้นมานะครับผม
โอ้อร่อยจังเลย
เดี๋ยว
เอาไม่ได้อีกรอบนึง
เขามาสองตัว
นายนายชิมนายชิมมาก่อน
เฮ้ยนิ้วนิ้วนิ้ว
เหรอ
นิ้ว
เออมุกดีเลยน่า
ให้
โอ
รักดีว่ะ
ไอโดกินด้วยไหมไอโด
้
เอาออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลมเข้า
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งไปค่ะแม่
อ่า
ชิม
ไอ้
กี่
เราต้อง
ที่
ตัวกี่ตัวเก้าตัว
ชิมไหม
ที่ผูกอยู่เดี๋ยวเราก็เอาไปให้
เขาเขาคงไม่เคย
ฮะ
ใส่ถาด
ชิม
เดี๋ยว
พี่นายชิมเลย
ผูก ทำไมชี้มาทางนี้ตัวที่ผูกนี่
โอ้โอ้ไม่ใช่หมาหมาอยู่ฝั่ง
เออเอาชิมเหรอ
หมาบ่
หมาอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ย
ย่าตัวนี้ที่ผูกไว้ชี้มาทางนี้เลย
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ที่บ้าน
เหมือนจะรู้ตัวด้วย
นี่ผมเองผมสัญญาว่าทุก
ไม่มีที่ตักแล้วก็มือ
หอมจะไกลเลย
จบงานนี้ทุกตัวต้องมีเนื้อมีหนังนะครับ
หอมเลยเหรอแม่
หอมจะไกลเลยค่ะ
ผมต้องอ้วนขึ้นนะครับผม FC นะ
ชิมก่อนชิมก่อนมันกินหรือเปล่า
กินเป็น
เฮ้ย
โอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หรือเปล่า โอ้โห
อย่าแย่งอย่าแย่ง
โอ้
โอ้โห
โห ไม่รอช้าเลย
โอ้
ชิมชิม
โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โห
มันก็อยากชิมทุกตัวดิ
มันจะกัดกันนะ
ของไม่มา
เดี๋ยวเราถือไว้ก่อน
มันมันต้องเทหรือเปล่า
กระเป๋าเหรอ
ไม่ไอ้ไหนมันโหดเยอะเยอะทหารไอ้
ใช่เทก็ได้
นี่นี่นี่
ตัวมันโหดอ่ะไอ้นี่โหดอ่ะ
นี่นี่นี่เอาเอามือใส่ในถุงน่ะ แล้วก็หยิบเลย
นี่ไงหนูเห็นขวดใครนั่นน่ะ
โอ้โหเลยเหรอ ตักเลยนะ
เดี๋ยวมันกินกระดาษ
ขวดน้ำพี่แดง
ของพี่แด
น่าน่าน่าพี่นายน่ะ ได้ยังที่ตัก
ดูนะท่านผู้ชมวินาทีสำคัญ
ใส่ถุงแน่ก็ได้ด้วยมันบ่มีกระแปงก็ได้
จับยกไว้ก่อน
วินาทีสำคัญ
ใช่ พี่ผมฝากถือไว้ก่อน
จับยกไว้ก่อน
น่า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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเราวางทีเดียวนะ
อ้าวเราปาร์ตี้กัน
เดี๋ยวรอวางทีเดียว
เออเอามาเลี้ยงโอ้
เออ
ยไม่ใช่ให้หมา
ลูกพี่กันก่อน ไม่ใช่
อิ่มแน่นอนวันนี้
ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยว
เอาเลย
กินเลยป่ะ
เดี๋ยว
เอาเลย
วางเลย
มีไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาไอ้ไอ้ไอ้ตัวไหนโหดตัวไหนโหด
ไอ้ลูกพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
มัดไว้แล้ว
ทำแบบสองถาดไม่ได้เหรอคะ
ไอเอกแบ่งโจะทุ่งด้วยนางกูไปนะ
อิ่มแน่วันนี้
ฮะ
โจะ
มัน
เออ
ทุ่งอันด้วยนะ
มีสามเลย
ไอ้ขอไอ้ที่ที่พวก
แพะหรือ
เดี๋ยวทำเป็นสาม
นี้มาลุย
เอาไหนไหม
ถาด
ดัน
อะแพะโตหรือเฮ้ย
ดันให้กินอะไรบ้านนุ้ย
วันนี้กะว่าอิ่มก่อน
เร็ว
เอาจัดเต็มเลย
อิ่มก่อน
เอาบุฟเฟ่ต์เลยบุฟเฟ่ต์เลย
เอาบุฟเฟ่ต์เลย
บุฟเฟ่ต์วันนี้
ดูดิ
บุฟเฟ่ต์นะ
โอ้ยบุฟเฟ่มาก็มีพี่
เอาเอาบุฟเฟ่ต์
ไอ้
เอา
น้องเอ้ย
ไอ้เอา
เอาบุกบุก
เอาเอา
ดีใจดีใจ
บุกบุก
เฮ้ยมันย่าน
เอาลุย
มา
มันย่าน
เอาลุยลุยเอามันยานลุยหนีหนีหนี
เอา เอาเอาเอา
โอ้
เอาไปมันกลัวอะไรอ่ะ
โอ้โหหมาหนีหมดเลย
อย่าร้อง
พวกเราจะเสียงดังพวกเราจะเสียงดัง
เอ้า
เห็นไหมมันย่าน
เจ้าเจ้าต้องหนีก่อน
พี่บ่าวพี่บ่าว
หนีหนีออกมาก่อน
เจ้าต้องสู้ก่อน
เอา
อ๋อ ถ้าเราไม่ลุกมันไม่กินเหรอ
เอา
ใช
ค่ะ
่
โอ
เรื่องมาก้นักนะ
ย เอาจะทะเลาะกับหมาอีกแล้วลูกพี่คอย
เดี๋ยวกินเองเลย เดี๋ยวกินเอง
มันกลัวมันกลัว
มาเลยมาเร็วเร็วเออไอไอ
แย่งอาหารมาละ
เอาเอามา
ให้เจ้าของมัน
หมายังอายอยู่
ลุย
โน่นโน่นนอนเขานอนมึงมาเดี๋ยวโดน
แล้ว แล้ว
เออเออเออน้องฟ้าใสกับแม่เอาจับให้หน่อยลูกเอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอาเร็ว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 
แม่ แม่เรียกมันมานี่ด้วยดิ
เออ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 
ลุยลุยลุย
มาลูกหมีมา
อ๋อเจ้าของไม่สั่งให้กินคือมันไม่กิน
เออเออเออ เออเอออย่ามีเรื่องตัวไหนมีเรื่อง
มาเลยมาเลยมาเลยเอาเอานะจับไปหักแยกหักแยกหัก
แยกแยกวงแยกวง
เออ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 
แยกหักแยกโหดแยกหัก
มันเป็นความทุลักทุเลมากเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเออเอาไปให้ตัวโน้นตัวมีท้องนู่น
เฮ้ยมันไม่เคยกินนะนะมันไม่เคยกิน
ตัวมีท้องเออเออเออให้น้องเขาด้วย
เออผมเอาผมเอาผมเอานะให้มาไป
เออเออโอ้
เออตัวนั้นกินตัวเดียวเลย
คนท้องห่วงนะ
เอ้ยมันโหดให้มัน
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
โหดเอากินตัวเดียวไปเลย
ตัวท้องอยู่กินอันเดียวไปเลย
นานๆจะได้เนาะกินอาหารอร่อยอร่อย
โอ้ไอตัวนี้อ่ะไม่รู้จะกินวงไหนไอ้นี่นะ
มึงเรื่องมากมึงไปมึงต้องกินมึง
เอาเอ้ยลูกพี่มา
โดนชี้หน้าแล้ว
ทะเลาะกับหมา
ให้
เรื่องมาก
แล้ว
มาแล้วบ้านนี้
ไปเลย
มึงอะตัวนั้นน่ะ
มึง
หมาตกใจสิ
ค่อยๆเบาๆติดคอ
ตัวนั้นน่ะ
ไม่เคยเจอ คือไม่เคยเจอแบบนี้นะ
ตัวนั้นน่ะตัวดำๆน่ะ
ค่ะ
อืม
เคยกินแต่ข้าวต้ม
ตัวนั้นแหละ
อันนี้แม่มีถาดใส่น้ำใส่อะไรไว้ให้ไหมครับ
มีค่ะ
มีอยู่เนาะ เดี๋ยว
กะละมังก็ใหญ่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมซื้อมาให้เพิ่มอีก
ไอหมามันรู้ตัวนะว่าเราชี้หน้าด่ามัน
รู้ดิ คือเราสัญญาว่าตรงไหนต้องอ้วนอ้วนอ้วนขึ้นแน่นอน
กินอย่างอร่อยอร่อย
อืม
โรงงาน
เลยสิ
ถ้าถ้า
นี้นะ
เก็บกินลูกเก็บกิน
ไม่มีข้าวผมเอาข้าวมาเอง
อ่า
เก็บกิน
ตามยายตลาด
พี่หกนี้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวน้องๆเก็บหมด
บ่าวเผยนะท่านผู้ชม
ไม่ผมเอามาเองผมเลี้ยงเองข้าว
เออ
ผมให้หนึ่งสอบ
สำหรับหมา
แล้วมาเลยเพราะถ้ามันหมดนี่
มันไม่อ้วนนะ
เดี๋ยว
ต้องมีอาหารด้วยนะ
อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาสังเกตท้องแต่ละตัวกันว่าเป็นยังไงบ้าง
อาหารไม่ให้ ผมให้ข้าว
ปกติแม่เขาก็ให้กินข้าวแต่มันไม่อ้วนอ่ะมันต้องมีสารอาหารอ่ะ
เหรอ มันหลายตัวไงมันก็กินบ้างมันกินบ้างแหละแม่ก็ไม่ใช่ดูทุกวัน
นี่ถ้าแม่ต้มข้าวเอาอาหารนี้ใส่ก็มันก็กินอร่อยนะ
ค่ะต้องดี
ใช่ไหมล่ะ
อืม
ต้ม
กินทุก
ว่า
ข้าวใส่อาหาร
ตัวหรือเปล่ากินตัวต้องอ้วนทุกตัว
ว่าง่ายๆ
ไม่ ค่ะ
ข้าวแล้วก็สลับกับตัวนี้เนาะ
ตัวเล็กไม่กิน
ใช่ใช่
มันมันจะมีสาร
อยากกินแต่อาหาร
ดูไอ้ไอ้อันนี้อันนี้มันแค่เขาแล้วมันแค่แล้วแค่แล้วแค่แล้ว
อาหาร เฮ้ยใส่น้ำให้มันไหมมี
สมมุติ
น้ำ
น้ำไหม
น้ำนะ
น้ำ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 
น้ำใส่ถังบอก
ผู้น้ำนี้ทางน้ำครับ
เอาถังน้ำมา
ดูดูโอ้ย
น้ำลายฟูปากแล้ว
ไม่เคยกินเคสดีเขา
ไอ้นี่เริ่มเริ่มติดคอแล้วนี่
ไม่เคยกินไงเขาไม่เคยเคยเรกนะ
ติดคอเลยหมอนี่นะ
โอ้ตกใจตกใจตกใจ
ไปแล้วใคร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 
ตัวนี้อ่ะมันเริ่มไม่รอดแล้วนี่
ครั้งแรกในชีวิต
ตกใจ
ไม่ไม่รอดเดี๋ยวเอากลับบ้านเลย
หมดแล้วถาดนี้หมดแล้วใกล้จะหมดแล้วไอ้หมด
อันนี้ติดคอแล้วนี่
ไอ้หมดกินหมดเลย
เอากินลุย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 
โอ้ตัวนี้ผู้ดีกินเคี้ยวทีละเม็ด
เอาเอาให้ลูก เอาเดี๋ยวเขากลัวลุง
กินพอดีนี่
เอาน้ำเอาน้ำให้ ให้หมาหน่อย
คือน้องหมาก็ดีใจเนาะอิ่มเนาะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผมที่มอบ
นั่นน่ะตัวผอมๆน่ะ
ไม่ไม่วาง
ไม่ไม่ไม่
อาหารอร่อยๆให้น้องหมานะครับผม
วางให้มันกินได้
ให้เขากินลูก
นู่นนู่นนั่นน่ะตัว
วาง
เห็น
นั้นน่ะ
ไว้เลย
ผมด่าแบบนี้ผมก็รักหมานะทีนะรักนะแต่ก็ด่าเพื่อความเพลิดเพลิน
นี่ฮะ
ไม่ได้ด่าจริงครับผม
เห็นเขากินกันเราก็ดีใจนะ
ด่าเพราะรัก อืมนะครับผม
เอาอย่าไปแย่งกันลูก
เพราะเขาก็มีชีวิตนะเนาะเขาก็อยากกินอยากอ้วนอยากมีความสุขเหมือนกันนะครับผม
เนี่ยไม่ค่อยกัดกันเท่าไหร่นะ
ใช่
เพราะว่าตัวที่ดุๆเราผูกไว้แล้ว
โดนด่าดิ
เดี๋ยวเราเอาไปให้ที่
อืม
เหม็นหยุดเลย
ที่ผูกไว้
ดูตัวนั้นหน่อยตัวที่มันแยกออกไปนะ
ถ้าใครยืดเรื่องมากไม่ต้องกินนะวันหลังนะ
มันเป็นอะไร
ตัวนั้นเป็นอะไรเอ่ย
กินได้ไม่เยอะหรือเปล่ามันตัวเล็ก
เขาอาจจะไม่ชอบหรือเปล่า
อ๋อลำไส้ยังไม่ขยาย
ไม่เขายังไม่ไม่ไม่
กับกระเพาะยังไม่ขยายตัวนั้นอ่ะ
ไม่ชินไงยังไม่
อืม
กินบุมบามไม่ได้เลยอาหารเม็ดนั่นเนี่ย
อืมเพราะว่ากระเพาะกำลังรีบอยู่ต้องใช้เวลาในการขยาย
เออ
ไอ้ตอนนั้นอิ่มแล้วบ่
มี
เอาเราขอบคุณใจดีมันแปดพี่นะขอบคุณเนาะขอบคุณยัง
มี โอ้วันนั้นไปกินน้ำเลย
นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย
มาตัวนั้น
แปดหรือจะแปดเลยนะ
ครับผมก็ขอบพระคุณเนาะ
เออขอบคุณเนาะ
ครับผมครับ
อิ่มแล้วตัวนั้นน่ะ
นะฮะคุณแม่สม
ครับ
ไป
พิษนะฮะที่เมตตา
คุณแม่เข้าไปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
ในส่วนของ
เมสมพิษเนาะ
ครับ
อ่าอาหารเนาะให้กับน้องๆนะฮะ
ครับ
อืม
เนี่ยผมก็ทำตามวัตถุประสงค์ของคุณแม่เรียบร้อยนะฮะ
เอาหมาใช่ไหม
ครับ
นะครับ ก็ขอให้คุณแม่เนาะและก็ครอบครัวของคุณแม่นะฮะสุขภาพแข็งแรงนะครับผมคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะฮะดังปรารถนาทุก
ครับ ครับ
ๆ ประการเนาะสาธุสาธุครับผม
ครับสาธุครับผม ก็
เอ๊ะเป็นไร
น้องหมา
เฮ้ย
มันหิวเนาะ
ก็
ไอตัวดำๆเมื่อกี้น่ะตัวเล็กๆอ่ะ
มันเว้า
เขาเขาไม่พลิกไงเขาไม่เคย
ไม่ใช่ติดคอหรือเปล่า
โอเคครับผมนะ
มันร้อง
จะติดคอ
ขออนุญาตอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ครับนี่
เฮ้ยข้าวติด
เอาเลย
น้องหมา
คอหรือเปล่า ไป
อิ่ม
เออ
ดูดิลูก
ทุกตัวครับ
บีบอีกคอบีบ
ปะ
บ๊ายบ
คอน้องหน่อยเร็ว
เอาน้ำ
ไปลูกนี่
าย
ให้น้องกิน
ลูกไปลูกเอาเอาน้ำดิเอาน้ำให้น้องกินลูก
โอเคนะครับผม
ปิดคลิปเลยพ่อ
บีบบีบตรง
ครับ บ๊าย
โอเคฮะทุก
คอเลย
บาย
ท่าน
เอาน้ำไปให้มัน
ครับผม
เป็นแบบนั้นแหละ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
อ๋อเป็นแบบนั้นบ่
เออ
คะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
บอกให้เอาน้ำให้ตัวนั้นไง
ที่เมตตานะคะเนาะ
น้องเป็นความดัน
เดี๋ยว
ลูกเป็นความดัน
แม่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 ฟังทำอะไร
สวัสดีค่ะโอ้ยมาก็เป็นความดันบัดนี้พี่น้อง
แม่ปลาใส
เคยกิน
อืม
น้องไม่เคยกินเยอะ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะผมก็ขอบ